One News ตรงไปตรงมา
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูล่าสุดนะครับว่าการที่ เกิดไฟป่าที่นครนายกในตอนนี้นะครับ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะไปดูนะครับจากทางท่านหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดนครนายกนะครับ
ครับผม อารามทัพฮิรัน ครับผม
ครับ
ก็คือคุณอารามทัพฮิรันนะครับว่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับเพราะวันนี้มีข่าวว่าจะนำชุดดับไฟป่าทั้งหมด6ชุด60นายเข้าไปในพื้นที่นะครับสวัสดีครับท่านหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่านครนายกครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาหลามทัพพิรันครับ
ครับ ครับล่าสุดณขณะนี้สถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ ตอนนี้ก็คือ ทางด้านบ้านการ์ตูนค่อนข้างจะ 100% แล้วเหลือด้านทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า
ครับ
ก็คือทางอ่างเก็บน้ำห้วยปือตอนนี้กำลังเอาเจ้าที่แล้วก็รถน้ำ standby แล้วก็กำลังสเปรย์น้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นบริเวณรอบแนวเขต
ครับ
ของศูนย์ช่วยเหลืออยู่ครับผม
ครับผม
ครับ พื้นที่ป่าทั้งหมด มีเท่าไหร่ครับท่านกว้างใหญ่ขนาดไหนป่าแห่งนี้
อ๋อป่าแห่งนี้คือเชื่อมต่อเขาใหญ่แต่จริงๆไม่น่ากังวลวิตกเพราะ
ครับ
ป่าเขาใหญ่ด้านในจะเป็นป่าค่อนข้างดิบชื้นครับผม
ครับ ครับ
อืม
ตรงนี้
ตอนนี้ก็คือยังไม่ข้ามสันเขา ข้ามไปด้านในครับตอนนี้ยังอยู่ริมขอบ ด้านเขาใหญ่ด้านติดถนน
ครับ
เข้าวังลีรีสอร์ทอยู่ครับผม
ครับ
อ๋อ
แต่ตรงพื้นที่เนี่ยเขาเรียกว่าเขาลำดวนใช่ไหมฮะ
เขาลำดวน ด้านอ่างเก็บน้ำห้วยปือครับผม
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของไฟป่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อ๋อต
รู้ไหมฮะ
อนลุกลามเข้าไปจากถนนด้าน
ครับ
เข้าทางหมู่บ้านวังลีครับผม
ครับ คือสถานการณ์ณขณะนี้ก็คือมีอยู่ตรงส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะควบคุมไฟได้
ครับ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 ทาง บ้านการ์ตูนรีสอร์ททางนู้น
ครับ
ทางด้านทิศตะวันตกอันนั้นควบคุมได้เกือบ 100% แล้ว
ครับ
ก็ นำกำลังเจ้าที่ มาด้านทางด้านอ่างเก็บน้ำกำลังลุมดับไฟภาคพื้นสนามอยู่ครับผม
ครับ ถ้าตรงส่วนนี้ที่เรากำลังจะเข้าไปตรงนี้ถ้าดับได้เนี่ยอันนี้ถือว่าจบไหมฮะ
ก็น่าจะจบครับเพราะว่า
ครับ
เรา ทำแนวกันไฟล้อมรอบไอ้
ครับ
วงไฟไว้แล้วครับตอนนี้ก็คือประมาณสัก 60-70% แล้วครับ
ครับแสดงว่าแนวกันไฟตรงนี้เราทำได้ละ
ได้แล้วจากสันเขาทางบ้านการ์ตูนตอนนั้นดับแล้วดับแล้วครับแล้วก็ตอนนี้จะตีวงล้อม
ครับ ครับ ครับ
ทำแนวลงมาทางอ่างเก็บน้ำห้วยปือครับผม
ครับ ปืนผูกอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับที่ท่านอารามก็เป็นห่วงอยู่เมื่อคืนนี้ถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้าไป
ครับค่ะตอนนี้ก็คือถ้าเจอให้เก็บกู้เข้ามาเลยครับผมก็ตอนนี้จากรายงานทางวิทยุก็ได้
ครับ ครับ
2-3 กระบอกแล้วครับผม
ครับ สัตว์ป่าที่อยู่ในการดูแลของเราตรงนี้ถือว่ายังน่าห่วงไหมครับหรือว่าน่าจะปลอดภัยละ
อ๋อไม่น่าห่วงเลยครับไม่น่าห่วงก็คือ
ครับ
ตอนนี้ก็คือของศูนย์ช่วยเหลือเนี่ยเราดูแลได้
ครับ
100% ครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลครับผม
อ๋อดีใจครับ
ครับ
การอพยพอะไรไม่ต้องครับ
อ่า
ครับ ดูแล้วจุดเริ่มต้นหรือสาเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไรครับท่าน
คือมันเกิดมาจาก
ไฟป่าธรรมชาติหรือว่ามีใครไปทำอะไรยังไง
ก็มันคือแนวเขตอุทยาน
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยทางลาดยางการคมนาคมอะไรต่างๆบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
ครับ
คืออยู่ใกล้แนวเขตอุทยานค่อนข้างติดกัน100 เมตร50 เมตร
ครับ
ครับผม
20 เมตรบางจุดติดกับถนนลาดยางเลยติดกับบ้านชาวบ้านปลูก
อืม
ครับ
แนวเขตที่ติดอยู่ตรงนี้ก็คือมันการเฝ้าระวังค่อนข้างยากครับผม
ครับตอนนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือว่าอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับสุดท้ายเนี่ยครับท่านครับ
ครับก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือมาบัญชาการเมื่อคืนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนครับผมแล้วก็
ครับ
ฝาก มาบัญชาการว่าถ้ากลุ่มไฟป่ายังเล็กขอให้แจ้งทางหน่วยงานเราเลย
ครับ
ก็จะได้ส่งทีมเจ้าที่มาดับจะได้ไม่เกิด ขยายวงกว้างสร้างความเสียหายให้กับ
ครับ
พื้นที่ป่าเหมือนปัจจุบันนี้ครับผม
ครับ ครับขอบพระคุณครับท่านครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับ
ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านปลอดภัยนะฮะ
ท่านหัวหน้า สถานีควบคุมไฟป่านครนายกคุณอารามทัพพิรัน
One News ตรงไปตรงมา